บริษัท ที เค Fresh Food and Service จำกัดนะครับสอง คุณประกอบคุณสมปองปราโมทและครอบครัว ท่านที่สามนะครับ คุณนิชานันท์นะครับ เชเชตุราชนะครับและครอบครัวนะครับ สี่นายณรงค์นาคอารามและครอบครัว ห้าคุณวิรัต คุณกฎ
เอาเลยครับไม่ต้องห่วงกล้อง
คุณกฎทิพาผลวันนะครับ หก คุณทองเปลวกรองทิพย์และครอบครัว เจ็ดคุณแม่มนทาภาคีสุขคุณพยาวคุณนิรุมนสินสนอ แปดนะครับ คุณสมหมายคุณชลดาแย้มบุตรผา บริษัท วาย เจ Service and Supply จำกัด
เอาละไป
เก้า นายคุณพงศักดิ์รุ่งแจ้งและครอบครัวนะครับสิบ
ช้าๆมาวางฮะมาวางที่
หจก. โรจนีซานสปอร์ตนะครับ
เอามาวางที่ครับ อืมจับนู่นจับนี่สักหน่อยอะไรต่างๆไป
สิบเอ็ด บริษัท สุทินซีฟู้ดจำกัดบริษัทเฮฟเทคโนโลยีจำกัดนะครับ
อ่า ตามผมมานี่นี่นี่ถอยมานี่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 
สิบสองนะครับคุณสมชาย
มานี่เดินมานี่
คุณ
ช่วยกันถือเดินมาเอาแป๊บนึง
เอริยทรัพย์และครอบครัว สิบสามคุณพันทิพย์คุณยุพินพรหมิและครอบครัว
เอา อันน่ะอันน่ะน่ะ ทำเหมือนวางอ่ะแต่ไม่วางเดี๋ยวไปไว้ที่เก่า
สิบสี่คุณทองคูณคุณสุภาวีสุขสมัยและครอบครัว
ไม่ต้องมองกล้อง เออ
ไม้มี
สิบห้าคุณพ่อลำเพยคุณแม่แสวงพานิยมและครอบครัว
ไม้ มา
สิบหกคุณธนิตคุณสมทวิน
ไม้
ทิพเนตรและครอบครัว
ไม่เราเราเราติดมาสี่ชั้นเก้าแล้วที่เหลือเราก็ใส่ซองหรือต้องติดหมดเลยเหรอ
สิบเจ็ด คุณสุชน
วางที่เก่าครับวางที่เก่าวางที่เก่าครับ
คุณอรพินคงเจริญถิ่น สิบแปดคุณเฉลียวคุณพยอมสมดีและครอบครัว สิบเก้าคุณอำนาจคุณสุภัสพรภาคีสุขและครอบครัวนะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับที่ร่วมบุญในวันนี้นะครับ วันนี้ก็เป็นวันดีอีกหนึ่งวันนะครับเดี๋ยวเรามาร่วมกันยกช่อฟ้าช่อเอกนะครับ ของวิหารพระแก้วมรกตจำลองนะครับก็เรียนเชิญทุกท่านนั้นถ้ามีเวลานะครับในเวลา
หลบนิดนึงชิดหลบนิดนึง อ่ะ
หนึ่งทุ่มสามสิบเก้านาทีนะครับก็จะเริ่มยกช่อฟ้าช่อเอกนะครับสำหรับวิหารหลวงพ่อพระแก้วมรกต
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัม อิติปุเตนะเตระพุทธเกนะสมาปยันโตอิโทปเทภวิธินา ทิตวามุนินโทตันเตชะสา ภวตุเตชยมังคลานิทุกขาหเทติพุทธเกนะสุตาสหทังธัมมังวิสุทธิจุติเมธินาคาธิตานังญาณาคเทภวิธินาทิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาติพุทธชยมังคลหาตตาทายโยวาจโนทิรติเนตระเทมกันติหิตวานาเนกวิวิดานิตุปัตตวานิโมขังสุขังคติกามยนโรสปัญโยมหาชยมังคลังชยันโตโพธิยามโพเตสักยานังนันทิวัตโนเอวันตวังวิทโยโหหิตยาสุจยมังคะเลอปลาทิตปัลลังเตสีเสปตวิโภคะเลอวิเสเตสัพพพุทธานังอาภาปะโตปโมตติสุนาคาตังสุมังคลังสุปาปาทังสุโหติตังสุปโนสุมโหโต สุเยตังพระมจาริสุปตากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทังกินังปทังกินังมโนกรรมังปณิทิเตปทังกินาปทังกินานิกาตวานลพันตเตปทังกิเน มังคลัง ราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสทิตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนะสทาโสทิภวันตุเต
นี่ก็เป็นวันดีอีกหนึ่งวันนะครับเดี๋ยวเรามาร่วมกันยกช่อฟ้าช่อเอกนะครับ ของวิหารพระแก้วมรกตจำลองนะครับก็เรียนเชิญทุกท่านนั้นถ้ามีเวลานะครับในเวลา หนึ่งทุ่มสามสิบเก้านาทีนะครับก็จะเริ่มยกช่อฟ้าช่อเอกนะครับสำหรับวิหารหลวงพ่อพระแก้วมรกตนะครับ หรือใครสนใจที่จะมา เช่าวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยปาสาธิโก นะครับรุ่น รวยแก้วสารพัดนึกนะครับสามวาระก็เรียนเชิญนะครับ อิมังโอปพยัญชนะ สัมปันนังสาลีนังโภชนานังอุตตกังวรัง พุทธตา ปูเชมิ อิมานิมยังพันเต ภัตรานิ สะปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิภัตรานิสะปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมมากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจา ยาตกานังกาลกตานังทีคลตังหิตายะสุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายซึ่งภัตตาหาร พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับซึ่งภัตตาหารพร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพระเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขและขออุทิศให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วมีบิดามารดาครูบาอาจารย์ญาติกาทั้งหลาย ทั้งพระอินทร์พระพรหมทั้งโยมบาลเจ้าที่ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอผลบุญนำส่งสู่ภพภูมิที่ดีด้วยเถิด สุทินัง วัตเมธานัง อาสวะขยาวหะ นิพพานะปัจจโยโห ตุ
เชิญครับ อยากจะดึงสักสองดอกแหวกแหวกดอกไปหาดอกบัวงาม น้ำน้อยจะลอยลวงกับเพื่อนตาม ตัวงามขยับดอกไปไว้ แหวง พวงดำดำที่ว่ายน้ำเลี้ยงอุ่น รวมเพื่อน ชุดยื้อยุดดอกบัวแดง พึ่งน้อยมันรุมต่อยแรงแรงเจ้าพึ่งมันแกล้งทำราวเป็นเจ้า น้ำในบึงนั้นมันก็ชอนก็ชอกกลายเป็นละลอกเสียงซาตึงซาตึงตึงซา ตึงซาพายุผ่ากลาง เลยหมดแรง ไม่ติด บัว ครับช่วงนี้ก็เรียนเชิญบรรดาคณะผ้าป่า นะครับที่จะมาทำพิธีทอดยังวัดพระแก้วแห่งนี้ตั้งแถวตั้งขบวนกันเลยนะครับเดี๋ยวเราสนุกสนานกับน้องนพไทยตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขอให้ท่านมีความสุขกันมากๆกับบุญกุศลในวันนี้ ก็จะเป็นทองขาวจะบอกว่ารักแสนจะหนักใจเราเห็นครกขึ้นขาว ยังเบากว่า ร้อนรัก ร้อนใจ ร้อนเหมือนไฟที่ไม่รามมา โรดยังรังในโลจะโพดสุดปัญญา โอ้เธอจ้าพี่เกี่ยวไม่เป็น พูดไป สองพายเมียนิ่งเสียเธอก็จะเป็นของเขา จะบอกว่ารักแสนจะหนักใจเราแค่ครบขึ้นเขา ยังเบาบางร้อนรักจะเอ่ยร้อนใจ ร้อนเหมือนไฟที่ไม่ลามป่า รู้จักรักไม่รู้จักพูดสุดปัญญา โอ้เธอจ้าเกี่ยวไม่เป็น ไอ้พอสังโฆ
หล่อลูกไทยพร้อมให้ความบันเทิงแล้วจ้า
โอ้โห
ยังกระดวงแก้วเนี่ย พี่พรเทพค่ะ
วานก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวานวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน
นางรำหรือว่านักร้อง
ดูมีตา มาสิมารับกับพี่ ลำวงสระบุรีคนดี
ดีอย่าหนีหน้าไป
มาธนะสามเชิญคนอื่นที่ไหนเมื่อไรจะรำคู่ใคร
เจ้าขวัญใจสละบุรี
พวกเด็กแล้วก็ใส่เสื้อแดงน้องแสงเขาใส่เสื้อลายเจ้าให้ขี้อายรักกับพี่ชายหน่อยสิ ระบาดคนดี
ร้องด้วยนะคะ
ตัวที่จำนวนเพียววิหารแดง
เล่นย้อนยุคกันมาสองคืนติดกันเลย
พูดจริงๆแล้วแก
รางวัลก็แห่เนาะ โดนคนลูกหล่อบ้านหมอก็ไม่ใจดำแกงคอยลืมคำน้องเลยชอบหัวใจ ดอนพุธสุดโสภาที่จ้ารำไรไปวางของวันใจมาสิไวไว มารำหน่อยเซ่
รำรำรำมาสิมารับกับพี่ รำวงสระบุรีคนดีอย่าหนีหน้าไปมาธนะสามเชิญคนอื่นที่ไหนเมื่อไรจะรำโคใครและเจ้าขวัญใจสระบุรี พวกเด็กแล้วก็ใส่เสื้อแดงน้องแสงเขาใส่เสื้อลายสาวให้พี่อายรักกับพี่ชายหน่อยสิ ระบาดคนดีมารำ อยู่ที่ลำนมเมืองเพลียววิหารแดงใจเดียวมายืนหน้าเสียวแล้วมาคอยโคราม
ดอกโดนคนลูกหล่อบ้านหมอก็ไม่ใช่ดำแกงคอยลืมคำน้องแกเลยช้ำหัวใจ ดอนพุธสุดโสภาพี่จ้างรำไรไพรวางพวงควันใจมาสวยไหมมารำหน่อยเฮ รำรำรำ
รำรำรำมาสิวรำกับพี่ รำวงสระบุรีคนเดียวนี่นาไปมาธนะสามเชยคนอื่นที่ไหนเมื่อไรจะลำโคใครและเจ้าขวัญใจสระบุรี
คนดีดีน่าไป มา ตาม จะรำคู่ใคร สละบุรี รำวงกับพวกเราทีมงานนอลูกทุ่งไทยนะคะ
เดี๋ยววันที่สิบเอ็ดและสิบสองมีนาจะถึงนี้พบกัน
ที่ไหนเอ่ย
ที่นี่แหละ
จากอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจ้า เฮ้ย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 
ขอบคุณนะ ชมผลงานดนตรีนอลูกทุ่งไทย
คุณไม่รักทำไมไม่บอก มาลองมาลองฉันเล่นทำไม ออกมาหลายใจ ฉันทนไม่ไหวแน่ ลืมหมดแล้วแน่คุณรู้ ผู้หญิงตัวน้ำแดงทำไม่แน่ เฉยชาเฉยแท้ หน้าตกแท้ ผู้ชาย กอดฉันยังไม่รักคุณก็ชอบคุณจะก็พอมาบ้านไม่ได้พอฉันลง รักอยากทำลายคุณกับทำลายจิตใจฉันลง ไม่รักทำไมไม่บอก มาลองมาลองฉันให้ไว้งอ ต่อไปฉันคง เลิกลูกหลอก ย้อนยุคสามชาติของพวกเราทีมงานนอน คุณไม่รักทำไมไม่บอก มาลองมาลองฉันเล่นทำไม ออกมาหลายใจ ฉันทนไม่ไหวแน่ ลืมหมดแล้วแหละรู้จัก ผู้หญิงคนรักแดงฟังไม่แน่ เหนื่อยตาเหลือแก หน้าตบแพ้ ผู้ชายบอกฉันยังไม่รักคุณจะทอนคุณจะต้องพบ ไม่ได้พอฉันลง รักอยากทำลายคุณกับทำลายจิตใจฉันลง คุณไม่รักทำไมไม่ มาลองมาลองฉันให้ไว้งอ ต่อไปฉันคง ยังลอง หัวใจสหายพักแห่คิดว่าก่อนนะ อย่างใดก็ขอบใจเธอ ที่ช่วยตาช่วยสายเอาหัวใจคนเธอ ถ้าคุณพบเจอจะจดจำและฟังใจจนตาย โอ้โอ้ละคือสะใจ ที่รักคนงาม สมน้ำหน้ามัน
ใครล่ะ
กูนี่แหละ ใจง่ายนะ
สมน้ำหน้าเนาะ
เห็นเด็ก
มานิมยังพันเต
มานิมายังพันเต
ปังสกุลจีวรานิ
สกุลจีวรานิ
สะปริวารานิ
สัพปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ปังสกุลจีวรานิ
ปังสกุลจีวรานิ
สะปริวารานิ
สัพปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีกละตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งผ้าบังสกุลและจีวร
บังสกุลและจีวร
และบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระภิกษุสงฆ์
พระภิกษุ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับซึ่งผ้าบังสกุลและจีวรพร้อมบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข
ความสุข
เพื่อความเจริญรุ่งเรืองของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ชั่วกาลนานเทิน
ชั่วกาลนานเทอญ
บริษัท ที เค Fresh Food and Service จำกัดนะครับสอง คุณประกอบคุณสมปองปราโมทและครอบครัว ท่านที่สามนะครับ คุณนิชานันท์นะครับ เชเชตุราชนะครับและครอบครัวนะครับ สี่นายณรงค์นาคอารามและครอบครัว ห้าคุณวิรัต คุณกฎนิคุณกฎนิพา ผลวันนะครับ หก คุณทองเปลวกรองทิพย์และครอบครัว เจ็ดคุณแม่มนทาภาคีสุข คุณพเยาคุณนิรมนพินสนอ แปดนะครับ คุณสมหมายคุณชลดาแย้มบุปผา บริษัท วาย เจ Service and Supply จำกัด เก้า นายคุณพงศักดิ์รุ่งแจ้งและครอบครัวนะครับสิบ หจก.โรจนีซานสปอร์ตนะครับสิบเอ็ดบริษัทสุทินซีฟู้ดจำกัดบริษัทเฮฟเทคโนโลยีจำกัดนะครับ สิบสองนะครับคุณสมชายคุณ เอริยทรัพย์และครอบครัว สิบสามคุณพันทิพย์คุณยุพินพรหมิและครอบครัว สิบสี่คุณทองพูนคุณสุภาวีสุขสมัยและครอบครัว สิบห้าคุณพ่อลำเพยคุณแม่แสวงพานิยมและครอบครัว สิบหกคุณธนิตคุณสมทวิน ทิพเนตรและครอบครัว สิบเจ็ด คุณสุชนคุณอรพินคงเจริญถิ่น สิบแปดคุณเฉลียวคุณพยอมสมดีและครอบครัว สิบเก้าคุณอำนาจคุณสุภัสพรภาคีสุขและครอบครัวนะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับที่ร่วมบุญในวันนี้นะครับ วันนี้ก็เป็นวันดีอีกหนึ่งวันนะครับเดี๋ยวเรามาร่วมกันยกช่อฟ้าช่อเอกนะครับ ของวิหารพระแก้วมรกตจำลองนะครับก็เรียนเชิญทุกท่านนั้นถ้ามีเวลานะครับในเวลา หนึ่งทุ่มสามสิบเก้านาทีนะครับก็จะเริ่มยกช่อฟ้าช่อเอกนะครับสำหรับวิหารหลวงพ่อพระแก้วมรกตนะครับ หรือใครสนใจที่จะมา เช่าวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยปาสาธิโก นะครับรุ่น รวยแก้วสารพัดนึกนะครับสามวาระก็เรียนเชิญนะครับ วาระที่หนึ่งนั้นนะครับก็ที่วัดตะโกเลยนะครับสำหรับ หลวงพ่อรวยปาสาธิโกนั้นทำพิธีพุทธาภิเษกนะครับเมื่อวันที่สอง ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับพุทธาภิเษกรวมรวมกันกับรุ่นรวยจริงนะครับ ครั้งที่สองนั้นพิธีพุทธาภิเษกนะครับวาระที่สอง ร่วมพิธีณพระอุโบสถวัดซึกนะครับในวันที่เก้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับร่วมกับ กฐินสองพันห้าร้อยหกสิบห้าของวัดซึกนะครับ ครั้งที่สามนั้นเป็นพิธีมหาพุทธาภิเษกครั้งที่สามนะครับณวัดพระแก้ว นะครับร่วมกับพระแก้วมรกตจำลอง และวัดที่วัดพระแก้วนี้เป็นครั้งที่สามนั้นและก็ถือเป็นครั้งแรกของวัดพระแก้วนะครับที่ได้ร่วมจัดสร้าง หรือที่ได้มีโอกาสจัดสร้างนะครับหลวงพ่อรวยปาสาธิโก นะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกและก็รุ่นแรกสำหรับวัดพระแก้วเรานะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับ ก็เรียนเชิญนะครับที่คณะกรรมการจำหน่ายวัตถุมงคลนะครับสอบถามราคารายละเอียดได้เลยนะครับ กลางคืนมีมหรสพนะครับมีลิเกก็ไม่
มี
มีมีมันเหน็บไปแล้วเนี่ย
พนมมือไว้ครับ
ครับช่วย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 ยกขึ้นไปบริหารนะครับเสร็จแล้วครับเสร็จแล้ว ยกขึ้นบริหารนะครับ
ยกไปเลยลูก
พนมมือครับ
ครับช่วยถือบริหารนะครับ ขอบคุณครับพี่ครับ